เป็นถุงผ้าที่ออกแบบมาเพื่อใส่หวี Goody โดยเฉพาะเลย ทุกคนรู้ยังว่าซื้อหวีขนหมูป่า Goody สองรุ่นนี้ ทุกคนจะได้รับนี่ถุงผ้าใส่หวีขนหมูป่าน่ารักน่ารักแบบนี้ไปเลยอ้อแล้วก็ที่ทำความสะอาดหวีน่ารักมากดูสิ ซึ่งตัวเนี้ยทุกคนมันเป็นถุงผ้าที่ทาง KNK Store ของเราเนี่ยออกแบบมาเพื่อใส่หวี Goody โดยเฉพาะเลยเนาะเขาก็จะมีความเป็นแบบสีม่วง แล้วก็ปักโลโก้ Goody แบบนี้ แล้วก็มีสายผูกเป็นสีม่วงแบบนี้เหมือนกันน่ารักป้องกันไม่ให้หวีของเราอะพังเร็ว แล้วก็ป้องกันขนแปรงด้วยเผื่อบางคนพกใส่กระเป๋าอะไรเงี้ยแล้วหวีมันทนไปเบียดเสียดกับของในกระเป๋าเรามันเป็นรอยได้สายดึงของเราที่มันห้อยปล่อยลงมาอย่างเงี้ยเพื่อที่จะทุกคนอะไป create design ของตัวเองได้ อย่างเช่น เอาลูกปัดมาร้อยตรงปลายเนี้ยให้มันมีความกระจุงกระจิงขึ้นกว่าเดิม ที่เราชอบมากก็คือการแบบมัดโบตรงนี้ ส่วนตัวที่ทำความสะอาดหวีตัวนี้ เอาเส้นผมที่มันติดอยู่ในหวีของเราอะทุกคนออกได้ง่ายขึ้นขูดลงไป ง่าย ๆ เลย อันนี้ก็แถมมาให้ฟรีๆเหมือนกันจ้าใครอยากได้ถุงผ้าน่ารักน่ารักแบบนี้ แล้วก็ที่ทำความสะอาดหวีอันกระจุงกระจิงตัวนี้สำหรับคำสั่งซื้อเฉพาะทางออนไลน์เท่านั้น อย่างเช่น Shopee Lazada TikTok Shop แล้วก็แอปที่ขึ้นต้นด้วยตัว K นะจ๊ะ รีบไปกดกันนะ ตัวของแถมมีจำนวนจำกัดนะจ๊ะ